ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง HunSa_ch นะครับผมวันนี้อยู่กับเซิร์ฟ Pixelmon Neko นะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมาทำการ บั้นใส่ท่าน้องหมานะครับผม บักเนี่ย นะเฮ้ยหายไปไหนวะ มึงลอกหมดออกเนี่ยตัวนี้ทุกคน ที่ผมทำวันนี้คือผมจะ บีทมันปั้นมันนั่นเองนะครับผม อย่างแรกเลยจากส่วนมากเนี่ยตัวเนี่ย นี่เป็นท่านะ อันนี้มันเป็นยิมธรรมดายิมปกตินะแบบยิมไม่มีธาตุอะไรเงี้ยนะ ส่วนมากตัวเนี้ยผมแม่งเน้นการต่อสู้มากกว่า ก็เลยจะมาที่อันนี้ก่อนนะครับผม พอฟาร์มพวก damage แล้วพวกนี้เสร็จผมก็จะไปที่ speed นะทุกคนผมเน้นความเร็วเร็วแรงทะลุนรกนะฮะประมาณนั้น ไป แต่อย่างแรกก่อนที่เราจะเร็วแรงทะลุนรก เราต้องดูก่อนว่า แม่งมีท่าหรือเปล่า ไปกดเดี๋ยวไปกดตีไม่ตายอีกประเด็น ไม่มีท่าประเด็นตอนนี้คือผมไม่มีท่าตอนนี้ทุกคน ขออนุญาตวาร์ปไปที่บ้าน ไปเอาที่ยัดแป๊บหนึ่ง ผมจะยัดเบล ผมจะฟาร์ม damage เนี่ยเต็ม speed เต็มนะครับผม สำหรับผมนะ ผมอยากให้มันเร็วกว่านี้อีกอะ มันคงมีร่างเดียวแหละเนาะแต่ยังมีร่างเดียวเนาะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน มันจะเป็นตัวที่เร็วมากผมบอกเลย ผมทำให้เป็นตัวที่เร็วมากให้ดู นะครับผม แล้วพอเดี๋ยวตัวนี้ก็จะไป นะ ลืมไปพูดอะไร โอเค เริ่มดีกว่า ผมอยากเอาตัวน้องไปเล่นมากแบบแม่งดีจริงผมว่ามันน่าจะดีอะตัวเนี้ย แต่ว่ายิมเนี่ยยิมนี้ยิมธรรมดาผมไม่ค่อยแบบเท่าไหร่แบบไม่ค่อยสนใจอะไรเพราะว่าแบบเรื่องอะไรอะ ผมชนะยิมนะผมได้ของมาแล้วผมเลยไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ วันก่อนเผลอฆ่าเทพตายไป เพราะเทพแม่งหมดท่าแล้วไม่มีบอลจับ นี่แหละจ้างแม่งมาแล้วกัน ตีรัวๆ แล้วก็คนอาจจะเห็นคลิปที่เป็นเสียงเพลงเพราะน่าจะว่านะผมลืมเปิด ไมค์อัดก็เลยทำเป็นเสียงเพลงไปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพาไปแลกแฟชั่นท้ายคลิปนะ ที่ทีมจาก4ชั้นนะทุกคนเดี๋ยวพาไปแลกท้ายคลิป นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงเกมสักนิดหนึ่ง เท่าไหร่ละเช็คแป๊บ เฮ้ยเร็วจังอะ แล้วเดี๋ยวไปตี speed ต่อ นะครับ แล้วไป speed ต่อ ผมจะเน้นให้แบบให้ผมตีก่อนได้ตลอดนะทุกคนผมจะไม่ตักผมจะไม่ยอมตีที่หลัง ผมจะให้แม่งตีก่อนตลอดนะครับ speed เพราะโปเกมอนผมเนี่ยผมเน้นผมต้องตีก่อนเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผม มั้งปะวะเปิดก่อนได้เปรียบปะวะ ได้เลยมั้ง ว่าเดี๋ยวถ้าไอ้ตัวนี้มันเรียนท่าต่อสู้ได้ปะ ผมอยากรู้อะ มันเรียนท่าต่อสู้ได้ปะ เดี๋ยวต้องไป search ดูทุกคน เรียนท่าเดี๋ยวต้องไป search ดูต้องเรียนท่าต่อสู้ได้คือแจ๋วเลย ท่าต่อสู้ท่าผีอะไรเงี้ยเรียนได้แจ๋วเลย หรือเรียนอันที่มันสามารถสู้แบบตีฝั่งตรงข้ามได้เงี้ย แต่ speed เนี่ยผม อยากให้มันได้เลือดสักนิดนึงอ่ะผม ได้ปะวะถ้าเลือดนิดนึง แล้วนะขอเช็ค speed แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อเต็มแล้วเหรอโอ้เร็วเกิน โอเคเอานี่เลยนั้นก็ตัวนี้ก็ผมเน้นถือกันตัวนี้ผมเน้นแบบว่าตีเร็ว ผมเน้นตีเร็ว นะผมเน้นตีเร็วแล้วกัน เดี๋ยวก็ท่าให้ใส่ที่หลังแล้วกัน นะครับผมเดี๋ยวท่าให้ใส่ที่หลัง ผมจะเน้นตีเร็วนะตัวเนี้ย ถ้าผม speed คือที่สุดแต่ไม่รู้คนอื่นจะเล่นอะไรบ้างนะแต่ผมชอบในตัวมันก็เลยมาเล่นนะทุกคน นั่นที่ตีไปผมก็จะกดดูท่าแต่ละท่าไปนะทุกคน ผมใช้โทรศัพท์ในการเช็คท่านะครับผม ตอนนี้ยังนึกอยู่ทุกคนว่าสมมติถ้าเอา บางท่าไปใส่ ผมอยากให้แบบ ใช้พิษในการเล่นได้ปะ เอาพิษไปได้ไหมมันมีไหนมีพิษไหมเอาพิษไปวางก่อนแล้วแบบ ตีใส่รัวๆอะไรเงี้ย เผื่อจะชนะอะไรเงี้ย โคตรอยากได้พิษเลย เฟี้ยวจัดเลยทุกคนแต่ถ้ามีพิษอะไรเงี้ย เหมือนจะไม่มีพิษนะ แต่ผมก็ต้องหาว่ะ ผมขออนุญาตแป๊บสักครู่นะทุกคนขออนุญาตแป๊บสักครู่นะครับ โอเคครับทุกคนผมมาแล้วไป เข้าห้องน้ำมาปะเลย เมื่อไหร่มันจะเวล100วะทุกคน ไอ้ไข่นี่มันช่วยทำฟาร์มเวลเร็วไม่ใช่เหรอทำไมมันยังเวล100ทีวะ หรือแม่งแดกไข่เข้าไปแล้ว มึงก็ไม่แดกไข่เข้าไปนี่หว่าทำไมเวลมันฟาร์ม นานจัง หรือคิดเอง ตัวนี้ต้องเก่งแล้วก็ตอนนี้โลกหาคอมได้ทำการรีเรียบร้อยนะครับผม ทำการรีเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปไอ้นี่เลยอะ ไม่ได้ไปหาหรือไปเลยเพราะว่าผมติดงานช่วงนี้ผมฝึกงานอยู่ไง และไม่ค่อยมีเวลานะครับ งานและงานผมหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็เลยมีเวลา มาอัดนะครับผม ประมาณนั้นนะทุกคน ผมว่าผมกำลังจะนึกคอนเทนต์ใหม่ๆมาทุกคน เป็นคอนเทนต์เป็นหมุนกงล้อครับ แบบว่าผมจะใส่ทุกท่าของโปเกมอนลงไปอ่ะ แล้วผมก็ไปหมุนกงล้ออะไรเงี้ยทุกคน หมุนกงล้อหมุนหมุนหมุนได้ธาตุไหนก็ไปจับธาตุนั้นอ่ะ เพื่อเอามาปั้นแล้วไปสู้อ่ะ ได้แบบว่า ไอวีเป็นไงก็เป็นงั้นเลยแบบอาจจะจับสัก10ตัวไอวีไหนดีก็ตัวนั้นมาอะไรเงี้ยทุกคนประมาณนั้นนะครับ แล้วพอสุ่มธาตุเสร็จก็ต้องไปสุ่มตัวอีกนะครับผม เพราะว่าแบบสมมุติถ้าเป็นธาตุไหนพอไปจับปุ๊บมันก็ได้อะไรเงี้ยเลยมันก็ไม่ได้ถูกปะมันไม่แฟร์ มันจะดูไม่เฟี้ยวนะครับผม ไปฮิวแล้วก็จะไปใส่ ธาตุกันดีกว่าถ้า ใส่ธาตุที่ผมพอจะรู้ก่อน แต่ ถึงผมใส่ธาตุผิดยังไงหรือถูกไงผมก็ต้องเดี๋ยวพวกพี่ก็ไปเกะเดี๋ยวก็ไปถามพวกพี่ว่าแก้ไงต่อนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะดูที่ท่า แรกท่าแรกมาไม่ก็มีท่าสองก็ไม่มีละ ไปอยู่ไหนวะนะแต่ท่า ที่บอกนะมีท่าเดียวอ่ะ เกินถ้ามีท่าเดียวก็เกิน ไม่มีท่าเดียวนั่นก็เดี๋ยวใส่ท่าที่พอจะเป็นไปได้ก็แล้วกัน มาท่านี้ใส่ไป ไม่รู้ว่าเป็นผมลองขออ่านแป๊บนึงนะ ผมว่าอ่านแบบ ผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นระหว่าง พืชกับอันนี้จะดีกว่ากัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเรียนรู้ท่าเพิ่ม อันนี้นะผมจะทำให้เป้าหมาย ประเภท เดียวหรอปะ ประเภทไหนประเภทหนึ่งนะทุกคน ถูกโจมตีด้วยการโจมตีประมาณประเภท นอกจากนี้ยังทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่หลบ อ๋อแล้วถ้าเป็นนี้อ่ะ ผมว่าอยากได้แบบท่าฮิวอ่ะ อันนี้มันจะเป็นการปกป้องตัวเองป้องกันผู้ใช้อย่างมาก เป็นการปกป้องตัวเองนะผม เอา แค่นี้ก็ได้ เพราะไงซะฟังท่าผมยังไม่ไอเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจนะผม ก็ เดี๋ยวลองไปหาตัวสู้สักตัวดีกว่า มีใครในเซิร์ฟที่รู้จักไหมแป๊บนึง เพิ่งกินน้ำแป๊บนึงหิวน้ำด้วย มีใครในเซิร์ฟที่พอจะเป็นคู่มือให้ได้ไหม พี่ฟิวไม่อยู่ พีเฮดไม่อยู่ ไม่มีใครเลย นะครับ เดี๋ยว ลองไปดูก่อนเผื่อว่ามันมีตัวยิมอยู่นะครับ มีตัวนี้อยู่ ไหนดูดิ เอ้าพี่ฟิว ไม่ได้รีหรอ ถ้าไม่มีสู้จะไปสู้ตัวอื่นแล้วนะ มันจะไม่มีให้สู้นะเดี๋ยวเราไป ที่ นี่แหละ อยากได้ raid อ่ะเดี๋ยวต้องหา raid เดินหา raid สักแป๊บนะทุกคน ถ้า raid เนี่ยน่าจะแบบสู้ได้อยู่ประมาณนี้ปะ เฮ้ย แป๊บนะทุกคนตัวนี้มันเป็นธาตุอะไรอ่ะ แป๊บนะ ตัวนี้มันเป็นอะไรอ่ะ อ้าว ตายเลยไม่มาเลยงี้ เราเก็บหนังไว้กัน อยากได้เวลเยอะๆเวลน้อยไม่ค่อยอยากสู้อ่ะ ต้องหาที่มันเวลเยอะๆอ่ะทุกคน แป๊บนะผมลองไปหอคอยดิ หอคอย สี่ชั้น หอคอยสี่ชั้น นะ มีตัวให้ลองสู้นี่ไง นี่ตัวให้ลองสู้อยู่ น่าสู้ไหวหรอวะ เอ้าใช้ไม่ทัน เน็ตเป็ด นี่ ประเด็นคือไม่น่าสู้ไหวแล้วทุกคนไอ้เหี้ยตัวแรกมาก็ เทพเลยอ่ะ ไปที่บ้านก่อนเอาของใส่ผมว่าน่าจะเป็นผ้าพาดหัว นะครับผมน่าเป็นผ้าพาดหัวนะ ผ้าพาดหัว มีปะวะ จบไปนะถ้าไม่มีผ้าพาดหัวเนี่ย ผ้าพาดหัว เดี๋ยวแป๊บทุกคน เดี๋ยวขอแยกไปเอาที่บ้านพี่แป๊บ โอเคทุกคนได้ผ้าพาดหัวมาแล้ว นี่ได้ไปแล้ว แต่ไม่มีตัวให้ลองสู้อ่ะเศร้า งั้นก็เดี๋ยว ไว้ตอนแข่งยิมทีเดียวเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะนั่นในวันนี้ผมจะพาทุกคนไป แลกนะครับผม ไปเดี๋ยวไปแลกกันดีกว่า นี่ที่ตึกนี้ทุกคนแต่ไม่ได้ที่ตึกนี้นะแฟชั่นที่สู้กับ4ชั้นจบนะครับ มา มันจะเป็นแฟชั่นนะทุกคน ผมนึกอยู่ว่าผมจะเอาอะไรดี ตัวต้อง มันน่าต้องแลกมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นดาบหอก ผมว่าถ้าเป็นดาบผมเอาอันนี้ดีกว่าปะ จะใช้ แต่หอกอ๋อหอกก็สวยอยู่นะ เอาดาบนี้มา อันบนผมว่ามันยังไงไม่รู้อ่ะ เป็นดาบสั้นเหรอ เอาหอกมาโอเค แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมไม่เทเอาอันนี้มากันเอาอันนี้กันแล้วกันนี่มาเหลือเอาอันนี้มา อ๋อ ก็จะหมดโอ้ อดเลยหมดแล้วบอล เหลือนี้สองอย่าง ผมลืมไป แป๊บนะผมอยากรู้ว่ามีใครขายปะ นะ ผมอยากได้ เนี่ย 2,000 เหรอซื้อมา นี่ซื้อมาแล้ว เอาหมดอะ นี่ได้มาแล้ว 2,000 ซื้อแม่งเลย นี่ได้มาแล้วแฟชั่นนะครับผม หรือถ้าผมอยากได้ไอ้อันหลัง อันนี้อีกก็ต้องซื้อบอลนี้ ผมลองดูดิเพราะว่ามันมีขาย2แบบนะบางคนจะรู้แบบขายแบบเก่าแบบใหม่นะครับ ไอ้เป็นขายแบบใหม่ส่วนขายแบบเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือขายแบบเก่านะครับผม จากที่ผมดูมาส่วนมากเขาจะมาขายแบบเก่ากันนะ เขาจะไม่ขายแบบใหม่กันสักเท่าไหร่ นะครับ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง มันจะไม่มี โอเค ไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวผมขอลองดูแฟชั่น ของแต่ละอย่างนี้ก่อนนะผม ดาบมาก่อน ตอนนี้ตอนแรกผมเป็นแฟชั่นดาบนี้อยู่นะทุกคน ลองเปลี่ยนดูเอาออกดูนะครับ จะไล่ดูทีอันเลย เอ๊ะ เอาพิษหน้ากัน เอาพาร์ทหน้าดีกว่าทุกคน ให้เก็บไว้ทุกคนคาจิตคาใจดีกว่า ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะ กดดิ่งด้วยนะครับผม งั้นผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือถ้ามีปัญหาอะไรสามารถเข้ามาสอบถามแบบนี้ได้เลยนะครับผม คลิปในนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย